ร้องเพลงดิ มีไรเยอะเด้อ มีเรามีไรเยอะเด้อ โอ
เฮ้ยวัวน้อย้ตัวนั้นเฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่
นี่อันนี้อะไรพ่อพันธุ์มันเหรอ
บูดำ
ใช่พ่อพันธุ์
บาบา
นี่แม่พันธุ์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 
แม่
สวัสดี บรรยากาศพี่น้องเนี่ย
ยอดมากเลยครับ
หมูหมู
หมูอุดอุด
พูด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 
หมูดำหมูดำหมูดำลุงโก้
ทำแกงนะทำแกงนะแกงลาบหมู
ก็หลายขนาดเลย เลี้ยงแบบปลอดสารนะพี่น้อง
ขี้หมูล่นขี้หมูล่น
สวัสดี
นะเจ๊นะเจ๊ขี้หมูล่น ตั้งหมู ไปไหน
อันนี้แม่พันธุ์หรือเปล่า
ใช่แม่พันธุ์
เอา
แม่บ้าน
แม่พันธุ์เหมือนกัน
แหมลูกเยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
ลูกเยอะแยะมากเลย ลูกผสมกันได้นะ ผสมกัน
โอ้เยอะแยะจังเลย
เย้
ใครสนใจติดต่อลุงโก้เด้อ บ้านดอนดู
กันดู
ติดต่อจังใด
ดำดำดำเปื่อ
บ่มีผัดเบอร์โทร
ติดต่อทางช่อง YouTube Channel แม่นพิสังอันนี้
ดัง เร็ว ตังนี่
นี่ข้างหลังเป็น
เอ
ดงป่าผักหวานนะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย
เดี๋ยว
บรรยากาศบ้านๆเฮาได้การ
ได้กัน
ได้การ
ได้กัน
ทั้งเห็ดมีเบิดเลย
เห็ดบกเกิด อันนี้ก็หมูลุงโก้
ภาษาอังกฤษ
โอ้โคตรใหญ่โคตรใหญ่โคตรใหญ่ อันนี้บิ๊กเบิ้มเลยบิ๊กเบิ้มเลยพี่เบิ้มเลยเนี่ย
พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
พี่เบิ้มคุมแถวนี้พี่เบิ้มใหญ่มากเลย
หัวน้อยนะฮะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
บาย
แม่ให้ยัง ทำอะไรครับ
เอ้าไม่ให้บายเฉยเลย
ตอนกำลัง สาธิตในการจูดสนเสือก
สนเสื้อ
อืม
มันซื้อมาได้งัวหน่อย
ฮะ
มันซื้อมาจากไหน
มันให้บาย
ให้บาย
บายโอ้ยไม่พ่นให้จับมือดิ
ให้จับ วัวใครเยอะแยะไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเจ๊เจ๊เจ๊
พ่อวัวน้อยตัวหนึ่งนะหนูขายมันไปแล้วโอ้ยหนูขอถ่าย
โอ้ยเอ้ย
วัวใคร
ขึ้นไปบนเถียงดีกว่า
เอาสวัสดีบักดำ อันนี้มันคือ
โอ้ย
อันนี้เราสมาชิกใหม่
ตกใจหมด
ใช่เลย เฮ้ย
ตั้งชื่อว่าอะไร
วันอังคาร
วันอังคาร
หลังนะ
ไม่
เออไม่เอา
เฮ้ยนี่ไง พี่เบิ้มมาแล้ว
เอาเสียงมัน
อุ้ยบัก
หัวนี่หัว
เบิ้มน้อย
เดี๋ยวมันมาหา
ขอจับหน่อยบ้าง
ทำไมมันกลัวน่ะ
งาน
มา
ไม่เสียงแพงเลย
บี
ถอยออกมาถอยออกมา
มา
บี
เห็นสิออกมาซุน
มา
บีใหญ่ทำรถ
เจ๊เจ๊
มา
มาแม่มาแม่
มาพี่มาพี่มาทางนี้
เลี้ยงนวล
แม่ ตัวขาวนะแม่มันตัวไหน
นั่นดี